สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดู ตัวแหนบนะครับก็คือตัว สำหรับเพื่อนๆที่ขับนิวเชฟนะครับ ที่ ใช้รถไปนานๆนะครับตัวด้านล่างอาจจะเป็นตัวกล่องหรือว่าเป็นตัวแป้นรองแหนบนะครับมันขึ้นสนิมนะครับหรือว่าตัวสแลกนะครับมันขึ้นสนิมอยากเปลี่ยนนะครับ ก็ แนะนำนะครับผมตัวนี้เป็นของ D-Max นะครับแต่ว่า คือแนะนำไม่ต้องซื้อของ D-Max มาใส่นะครับเพราะว่ามันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ มันต้องแปลงนะครับผม ก็คือของเดิมมันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูของเดิมของ New Shape ก่อน ตัวนี้นะครับของ New Shape นะครับเพื่อนๆสังเกตไหม โครงสร้างมันจะใหญ่นะครับ อันนี้ใหญ่มากหนามาก ตัวนี้เป็นสนิมนะครับอยู่ใกล้ทะเลก็ประมาณนี้แหละ สังเกตตัวยึดโชคนะครับ ยึดโชคฝั่งซ้ายมันจะอยู่ด้านหลัง ส่วนยึดโชคฝั่งขวานะครับ สังเกตนะครับมันจะอยู่ด้านหน้ามันคือมันจะอยู่ คล้ายๆกับมัน เพื่อ ไม่ได้อยู่ข้างเดียวกันนั่นแหละพูดง่ายๆส่วนของ D-Max นะครับที่ผมซื้อมาเปลี่ยนเนาะ ก็คิดว่ามันใส่ด้วยกันได้นะครับผมก็เลยซื้อมา ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ย มันใส่ได้เพราะว่า ตัวยึดโชคนะครับตัวนี้ นะครับ มันอยู่ถูกข้างนะครับคือมันจะยึดโชคประมาณนี้เนาะ มันอยู่ถูกข้าง แต่ว่า เดี๋ยวจะพามุดเข้าไปดูฝั่ง ก็สังเกตไหมครับฝั่งขวา เห็นไหมเอ่ย ฝั่งขวานะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ขออภัย ตัวนี้ผมเปลี่ยนทั้งกล่องนะครับกล่อง2นิ้วแล้วก็สแลก แล้วก็แป้น ผมตอนแรกก็คิดว่ามันใช้ด้วยกันได้นะครับจริงๆรูอะไรทุกอย่างลงตัวหมด ยกเว้นไอ้ตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเขาสั่งแบบเขาส่งข้างเดียวมาให้ผม คือ สั่งซ้ายขวาแต่ว่าคิดว่าเขาสั่งแบบ เขาเอาตัว ฝั่งซ้ายมาให้ผมอย่างเดียวนะครับเพราะว่า มันตัวล็อกโชคมันไม่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็คือตัวนี้ทำการแปลงก็คือตัดทิ้ง ก็คือเจียตัวรอยเชื่อมนี่แหละ แล้วก็ย้ายไปไว้ตรงนี้นะครับย้ายไว้ด้านหน้าเพื่อ โชคตัวนี้นะครับมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับผม ส่วนน็อตหรืออะไรสแลกอะไรต่างๆนะครับ ก็ตรงกันหมดเหมือนกันใช้ได้กันหมดแต่ว่า ผิดตรงแค่ตรงนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะผมสั่งมาอันนี้เป็นของถอดป้ายแดงนะครับ ก็คิดว่ามันเหมือนกันแหละก็เลยสั่งมา แต่ที่ไหนได้มันไม่ได้นะครับผมก็ ต้องแปลงกันส่วนฝั่ง ซ้ายนะครับภาพอาจจะ อยู่ใต้รถนะครับผม ฝั่งซ้ายมันจะถูกนะครับ ถูกข้างก็คือโอ้ย ก็คือมันจะถูกที่ของมันแหละ เพราะว่าโช้คมันมาประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆกันสำหรับนิวเชฟนะครับ ที่อยากเปลี่ยนแป้นโช้คเนาะแป้นรองแหนบนี่แหละ ก็หาซื้อของมันดีกว่านะครับ มันดูมาตรฐานกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็โอเคอยู่แต่ว่า เราต้องย้าย ตัวยึดโช้คนะครับ ไม่รู้ใครเป็นไหม ฝั่งนี้ถูกข้างนะครับ ฝั่งซ้ายเขาปั๊มเป็นซ้ายไว้นะครับ ตัว L ไว้ถูกนะครับ ก็ลองกล่อง2นิ้ว เปลี่ยนสแลกใหม่นะครับผม ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ขับเชฟเหมือนกันนะครับ ก็ ถ้าสั่งจะเปลี่ยน ถ้ามันเป็นสนิมก็ อยากจะเปลี่ยนก็สั่งของมันโดยตรงนะครับ มาใส่ หาดูเป็นพวก อะไรถอดนะครับ มาใส่แทน เพราะว่าถ้าใส่ของ ดีแม็ก ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องมาย้ายตัวล็อกโช้คเหมือนผมนะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ